สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานสกรีนเสื้อนะคะ สกรีนเสื้อเสื้อสกรีนนะคะสำหรับใครที่อยากได้เสื้อด่วนนะคะ แล้วก็เป็นงานสกรีนอาจจะเป็นชื่อทีมหรือเป็นเบอร์นักเตะนะคะ หรือเป็นโลโก้นะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ งานสกรีนจะไวมากๆเลย ประมาณสัก 5 วันนะคะ 3-5 วันก็สามารถสั่งงานได้แล้ว ก็สามารถทักมาคุยกันได้นะคะ ชอบแบบไหนนะคะ อย่างสำหรับทีมนี้นะคะ มาจาก 2 ทีมค่ะ ทีมแรกคือสหายสาย3นะคะ และอีกทีมหนึ่งก็คือทีมงานของถั่วและ FC นั่นเองค่ะ ทำงานเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกันก็คือเป็นสกรีนชื่อทีมอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็เป็นเบอร์เจ้าของเสื้ออยู่ข้างล่างนั่นเองนะคะ แต่สหายสาย3จะมีเพิ่มเติมก็คือมีสปอนเซอร์อยู่ด้านล่างด้วยก็คือเสรีรถบ้านนะคะ ส่วนลายเสื้อนะคะ ลายเสื้อเป็นลายเดียวกันเลยค่ะ ก็คือเป็นโทนสีฟ้ากับ เป็นโทนสีฟ้าขาวหรือน้ำเงินขาวนั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็นสีน้ำเงินฟ้าน้ำเงินดีกว่าค่ะ เพราะว่าเขาเป็นฟ้าที่ฟ้าเข้มพอสมควร แล้วก็น้ำเงินก็ไม่ได้น้ำเงินมากนะคะ เป็นฟ้าน้ำเงินนะคะ ก็สีสวยเลยค่ะ ใครที่ชอบเสื้อสีขาวนะคะ ก็ง่ายๆเลยสกรีนสีดำด้านหลังนะคะ เห็นชัดมากๆแน่นอนค่ะ หรือว่าถ้ามีโจทย์ว่าต้องการเป็นธีมเดียวกับเสื้ออาจจะเปลี่ยนสกรีนสีเป็นสีฟ้าก็สั่งได้นะคะ ชอบแบบไหนก็สั่งได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานสกรีนใกล้ๆกันค่ะ งานของสหายสาย3นะคะ ก็จะเป็นงานสกรีนสีดำนะคะ เป็นงานสกรีนสีดำ แล้วก็ส่วนเบอร์นะคะ ก็จะเป็นงานเจาะทะลุนั่นเองค่ะ ถ้าเสื้อด้านหลังที่เห็นสีขาวเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีอื่นนะคะ ตรงรู dot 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 ที่อยู่ตรงเลข 28 นะคะ เขาก็จะเปลี่ยนสีไปด้วย อันนี้ก็คือเป็นงานเจาะทะลุของบล็อกสกรีนนะคะ ถ้าชอบแบบนี้ชอบฟอนต์แบบนี้ชอบตัวหนังสือแบบนี้ก็สามารถสั่งได้นะคะ สวยมากนะคะสำหรับสหายสาย3นะคะ ต่อมานะคะก็คือทีมงานของถั่วและ FC นั่นเองค่ะคำว่าถั่วและฟอนต์อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์พิเศษนิดนึงนะคะ อย่างตัวถอถุง เราก็จะไม่ใช่เป็นตัวถอถุงปกติ แต่ก็จะเล่นดีไซน์ของถอถุงนะคะ ก็จะทำให้ดู พิเศษมากขึ้นนะคะสำหรับตัวถอถุงนั่นเองค่ะ ส่วนชื่อทีมกับฟอนต์นะคะ ถ้าลูกค้าชอบแบบนี้ก็สามารถสั่งได้เช่นกันนะคะ ชอบแบบไหนก็สั่งได้นะคะ งานสกรีนเลือกสีเลือกลายเลือกแบบได้นะคะ ว่าชอบแบบไหนค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะจะเป็นลายนี้เลยค่ะสำหรับโทนสีฟ้าขาวนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ทั้งทีมงานของสหายสาย3นะคะ ก็จะเป็นเซตคู่นี้เลยด้านหน้าด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทีมงานถั่วและ FC นะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ทั้ง2ทีมเลย วันนี้ก็เลยจับรวมกันนะคะ เพราะว่าลายเสื้อเลือกลายเดียวกันนะคะ เป็นโทนสีขาวสวยๆเลย สวยเท่มากนะคะ ส่วนงานด้านหน้าที่เห็นนะคะ เป็นงานพิมพ์ลายนะคะ ใส่ได้ซักได้รีดได้สบายมากเลยค่ะ ก็สะดวกมากๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ก็ขอตัวไปเตรียมจัดส่งก่อนใช้ด่วนมากนะคะสำหรับทีมงานถั่วและ FC นะคะ ส่วนสหายสาย3ก็เดี๋ยวไปส่งให้ที่สนามบอลนะคะ เสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ